สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่ 3 มกราคม 2567 นะคะ หรือปีคศ 2024 นะคะ คืนนี้ยามค่ำคืนกระท่อมชมจันทร์ เราก็มีโอกาสที่จะลงมาชมสวน แล้วก็มาทำกิจกรรมเล็กๆ ภายในครอบครัวกันที่นี่นะคะ กระท่อมชมจันทร์ Happy Time นะคะ ตรงนี้ก็ โอ้โห ตัวหนังสือป้านี้ไม่เห็นเลยนะตอนกลางคืน เพราะว่าเราไม่ได้เอาไฟรอบตัวหนังสือ ก็กำลังจะแก้ไขอยู่นะคะ ว่าจะทำอย่างไรจึงจะสามารถเห็นตัวหนังสือได้ในยามค่ำคืน เราเอาไฟใส่รอบๆไฟแสงสีมันก็เห็นแต่ไฟเห็นไหมคะ
ฮัลโหล 3 4
มันเห็นแต่ไฟ แต่มันไม่เห็นตัวหนังสือ ก็ไม่เป็นไร เราชมกลางวันก็ได้ตัวหนังสือนะคะ ป้าก็มาเก็บภาพ
3 4 5
โอ้โห ไปทำงานกลับมาค่ำเลย ตอนแรกความจริงแล้วป้าว่าจะกลับแต่หัววันอยู่นะคะ ตั้งใจที่จะกลับมาเตรียมตัวที่จะฉลองปาร์ตี้เล็กๆ ฉลองลานเพลินของป้านะคะ โอ้ ว่าจะมาเตรียมตัวแต่หัววันเหมือนกัน แต่ว่ามันด้วยภาระธุระภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ โอ้ ไม่เคยได้หยุด <laughs> พี่น้อง ได้หยุดวันเดียวเมื่อวานนี้ คุณลุงก็พาไปซื้อดอกไม้ที่ป้าชอบนะคะ ก็ได้มาหลายชนิดเหมือนกัน และคุณลุงก็ได้มาปลูกให้นะคะ ปลูกให้แซมกับต้นเก่าบ้างใหม่บ้าง ก็ทำให้บรรยากาศดีดีนะคะ ตอนนี้ คือคนรักดอกไม้ คนชอบดอกไม้เนี่ย ถ้าเจอดอกไม้ที่ไหนก็จะดีใจมาก ก็จะชอบมาก มุมนี้ก็จะมีเฟื่องฟ้างามอยู่นะคะ เฟื่องฟ้างาม รับกับแสงไฟตรงนี้ เนาะ อันนี้เป็นเฟื่องฟ้าที่อยู่ริมรั้วเนาะ แต่มันจะมีเฟื่องฟ้าอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ลานหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ป้าก็ถ่ายบ่อยๆนะคะ โอ้โห สีสันยามราตรีจ้าพี่น้อง ป้าก็พามาเลาะชมสวน คือเราไม่มีโอกาสที่จะฉลองส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 1 เลยนะคะ วันที่ 2 ก็ปลูกดอกไม้เมื่อวานนี้ไปเอาดอกไม้แล้วก็ปลูกกันจนค่ำจนมืดก็ไม่เสร็จนะคะ ก็มาปลูกวันนี้อีกต่อนะคะ โอ้โห อันนี้ป้าก็พาเดิน ชมสวนชมดอกไม้ยามค่ำคืน มามุมนี้ก็จะเห็นไม้แขวนนะคะ เวฟนะคะ เวฟบางคนก็เรียกว่าบิทูเนีย แต่ป้าว่าเวฟกับบิทูเนียมันคนละพันธุ์กันอยู่นะ อันนี้น่าจะเวฟนะคะ หรือบิทูเนียไม่รู้ แม่ค้าบอกบิทูเนีย เนียก็เนีย เอ๊ะโฟกัสการรับแสงถูกล็อกเหรอ นั่นน่ะสิ มันก็มืดๆเนาะ นี่นะคะ กุหลาบ พูซิเวียก็มีบ้าง นิดๆหน่อยๆนะคะ เอามาแซมมาแจมไว้กับต้นเดิมนะคะ ก็ไม่เยอะนะ ป้าไม่ได้เอามาเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามัน โอ้โห มันหลายอย่าง อยากได้หลายๆชนิด อยากได้หลายๆชนิดนะคะ มันก็เลย เนาะใช่ไหม อยากได้หลายๆชนิด มันก็เลยได้อันละนิดอันละหน่อยนั่นเอง พอได้มามีแต้มสีสันให้กับสวน อันนี้ก็ ดาวเรืองเอามาใส่ซอกหินตรงนี้ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าบานออกก็จะสวยงามมากทีเดียวนะคะ ทีนี้ก็มีไม้แขวนก็ได้ เวฟมา3กระถางนะคะ หรือบิทูเนียนะคะ กระถางนี้สีเหลืองสวยด้วย ยามราตรีนี้เธองามซึ่งตรึงใจเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูป มีเวฟกระถาง มี2กระถางนะคะ กระถางใหญ่ เวฟกระถางใหญ่ โอ้โห นี่กระถางหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตอนกลางคืนเดี๋ยวป้าไปถ่ายมุมนู้นจะเห็นดอกเยอะกว่านะ นี่ก็จะมีที่วาง แก้วกาแฟวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้า เอาเก้าอี้มาเนาะ มุมนี้ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนกันนะคะ มุมน้ำพุนี้นะคะ วันนี้จะประชันเสียงเพลงกับพี่ปอย เรายึดแล้วใช่ไหมไมค์คนละตัว <laughs> โอ้โห นี่เวฟนะคะ สวยงาม มากๆเลยนะคะ น้องไหมทองกับน้องจมายก็วิ่งตามแม่ปอย วิ่งตามแม่ปอยก็งงก็งง วิ่งตามแม่ปอยงงงงงเลยนะคะ โอ้โห ว่ายังไงคุณลุง พร้อมหรือยังจ๊ะ
3 4 5 6 7 8 9
เทส เสร็จหรือยังคะ เทสเสร็จหรือยัง วันนี้เรามีเวทีเล็กๆนะคะ เวทีน้อย เครื่องเสียงก็เพราะว่าเราปาร์ตี้ภายในครอบครัว
ฮัลโหลสาม ฮัลโหลสามสี่ห้า
ระหว่างคุณลุงป้าเปียกพี่ปอยพี่ตูมแล้วก็น้องไหมทองแล้วก็น้องชะไมนะคะ ห้าชีวิตหก
ฮัลโหลสามสี่
หกชีวิตนะคะ วันนี้หกชีวิตใช่ไหมชะไม ต๊อกแตกต๊อกแตกแกว่งหางแกว่งหางอยู่ตรงนี้
ฮัลโหลสามสี่ห้า
น้องไหมทองก็รออยู่ตรงนั้น น้องไหมทองก็รอกินเนื้อย่างกับแม่ปอย
ฮัลโหลสามสี่ฮัลโหลสามสี่ห้า
คุณลุงก็กำลังเทสเสียง
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะมี
ฮัลโหลสามสี่
ร้องรำทำเพลง
ฮัลโหลสามสี่ห้า
เล็กๆนะคะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวป้าจะขึ้นไลฟ์ด้วย
ฮัลโหลสามฮัลโหลสามสี่
จะขึ้นไลฟ์ด้วยนะคะ
ฮัลโหลสาม ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลสามสี่ห้า ฮัลโหล
ลืม
ฮัลโหลสามสี่
งามเหมือนกันเนาะ
ฮัลโหลสามสี่ห้าฮัลโหลสามสี่
เวลาที่เปิดไฟตอนกลางคืนนี่ก็สีสันก็งามดีเหมือนกันเด้อ
ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่ห้า
สีฟ้าสีเหลือง
ฮัลโหล
สีชมพูของป้านี่
ฮัลโหลสามสี่ฮัลโหล
งามอีหลีเด้อจ้าเด้
ฮัลโหลสามสี่ห้าฮัลโหล
อ มาดูใกล้ๆนี่จะเห็น
ฮัลโหลสามสี่ฮัลโหล
ดวงจันทร์กับ
ฮัลโหลสามสี่ห้า
กีตาร์ไหมเนี่ย
ฮัลโหลสามสี่ห้าหกเจ็ดแป้ด
โอ มาดูใกล้ๆก็เห็น
ฮัลโหลสามสี่ห้า
บ้างนิดหน่อยนะคะเห็นบ้างนิดหน่อยนะคะ
ฮัลโหลสามสี่ห้าฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่ฮัลโหล
เห็นกีตาร์แล้วก็เห็น
ฮัลโหลสามสี่ห้า
พิณของคุณลุงนะคะ
ฮัลโหลสามสี่
พิณของคุณลุงคู่กับจันทร์เต็มดวง
ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่
แต่กีตาร์ของป้าเปียก
ฮัลโหลสามสี่ห้าฮัลโหลฮัลโหล
ก็เต็มดวงเหมือนกันแต่ดวงน้อยนะคะดวงเล็กๆนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่ห้า
ก็ที่นี่กระท่อมชมจันทร์ Happy Time นะคะ
ฮัลโหลสามสี่ สามสี่
ช่วงเวลานะคะช่วงเวลาแห่งความสุขของกระท่อมชมจันทร์
สามสี่ห้า ฮัลโหลสามสี่ ฮัลโหลสามสี่ห้า ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่
ไม่ค่อยได้ลงมาเฮฮาปาร์ตี้ทำแต่งานนะคะ
ฮัลโหลสามสี่ห้า ฮัลโหลสามสี่
แต่วันนี้ขอเวลานอกนะคะ
ฮัลโหลสามสี่ห้า
ไม่ต้องขอ
ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่
ถ้าป้าจะหยุด ป้าเหนื่อยมากๆเลยนะคะ พากันทำงานถ้าจะหยุดก็น่าจะได้
ฮัลโหล ฮัลโหลสามสี่ห้า
ก็ เราอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้อยู่ที่บ้านของเราเอง เวลาเลิกงานแล้ว ถ้าเราอยากจะลงมาเฮฮาปาร์ตี้ตรงนี้เรามาได้ทุกวันนะคะ
ฮัลโหลสามสี่
แล้วก็ปีนี้
ฮัลโหลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ป้าเปลี่ยนเป็นจันทร์เต็มดวงด้วยนะคะ ไม่เอาจันทร์เสี้ยวละ
ฮัลโหลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คือ ดวงจันทร์เต็มดวงมีเต็มทุกวันที่สวนชมจันทร์นะคะ
ฮัลโหลสามสี่ห้าหกเจ็ด
จันทร์จะเต็มดวงทุกวันที่สวนชมจันทร์
ฮัลโหลสามสี่ห้าหกเจ็ด
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ เพียงเท่านี้ เดี๋ยวป้าจะไปขึ้นไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ